โอ้โห นั่นไง วัดที่เราไปเมื่อ เช้านะ คุณผู้ชมดูนะ เห็นยอดสีทองไหมครับผม โอ้ ตอนนี้นะฮะสี่โมงเย็นแล้วนะ ยังอยู่ที่ภูเรือนะครับ มากินก๋วยเตี๋ยวนะฮะ ก่อนที่จะเดินทางกลับนะฮะ
มีอะไรบ้างครับ
ตอนนี้เราก็กำลังสั่งก๋วยเตี๋ยวกันแล้วนะฮะ ท่านผู้ชมนะครับ อ่านะฮะคุณลุงมาถึงแล้วนะฮะ ผักน้ำดื่มบริการตัวเองนะฮะอ่ามาดูว่าผักอะไรบ้าง โอ้โห ผักที่เราชอบนะ ผักชีไปเรื่อยนะฮะ แต่โหระพาหมดนะ แคบหมูยี่สิบบาทนะ มีพริกย่างด้วยนะครับผม ทางพ้นทุกข์ โอ้ ไอเดีย ว่าแล้วเราก็ไปหาทางพ้นทุกข์ก่อนนะฮะ โอ้โห ทางไปห้องน้ำเขาสวยงามมากเลยนะฮะ ขายทุกต้นยกเว้นเสา อ๋อ เขาขายต้นไม้ด้วยนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งนี้นะฮะ ใครอยากซื้อต้นไม้กลับนะฮะ ก็ติดร้านได้เลยนะครับ ยกเว้นเสาที่เขาไม่ขายเท่านั้นเองนะฮะ อ้าว โอ้โห ของโปรดเราเลย มัลเบอรี่ทุกคนดูนะ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยปัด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 อือหือ อืมอืมอืมอร่อย อร่อย ปัดลูกใหญ่ ถูกใจ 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 โอ้โห ลูกเต็มเลย อ่านะฮะ เราจะกินยังไงให้โลกจำนะฮะ นี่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 เย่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  นี่นะฮะ <laughs> อืมอืม อืม งานนี้เสือกินแซ่บแบบพิเศษสุดๆนะฮะ อืมอืม น้ำมันร่วงโอ้เสียดายจังเลยมันสุกเกิน อืม มันร่วงเต็มพื้นเลยคุณผู้ชม อืม อือหือ โอ้เจอลูกนี้เจอลูกนี้ นี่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 
งูเหรอ
มัลเบอรี่ลูกใหญ่ๆ
อะไรนะ
นี่นี่มัลเบอรี่เนี่ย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 
มันเบอรี่มอนเบอรี่
เนี่ยเนี่ย
มอนเบอรี่นี่ไงกินได้
เนี่ย อืม อืมกินจากต้นเลย
มอนมอนเบอรี่ มันคล้ายๆอะไรนะเขาเรียก มอนเบอรี่เนาะ
อืม
คล้ายกันกับมอนเบอรี่นะ
บางคนเขาเรียกหมากเม่า
อือหือเปรี้ยว
<laughs>
แต่มันอร่อยนะ หวานครับ หอมด้วย
อืม
อืมอร่อยนะ หวานหอม เฮ้ยเขาไม่คิดเงินเหรอ
มันร่วงเต็มพื้นเนี่ยใครจะมาคิดเงินเนี่ย ไม่มีใครกินเลย
เอาอีพ่ออีพ่ออีพ่อ
นี่แหละเขาเอิ้นบักมอนน่ะ
เอาพ่อกินให้ดูหน่อย
บักมอน
อืม
เอาแล้วเอาแล้ว
บักมอนนั่นแหละ
อืม
นั่นแหละ โอ้พ่อได้ลูกใหญ่เลยนั่นน่ะน่ะ
อืม อืม
หวาน
แมน
โอ้ลูกบางไงนึงบอกให้ลูกกินเนาะ
โอ้นั่นแหละลูกใหญ่ลูกใหญ่ลูกใหญ่ โอ้โห
นี่แหละเขาเรียกหมักม่อนหมักมอน
อืม
แปลว่ายังไงพ่อ
หมักเลยเนาะ
อันนี้เป็นลูกกาแฟ
เราไปเรียกม่อนเรียกไหมอ่ะ
นี่คือกาแฟ มอนมอนไหมนะบอ
อันไหนกาแฟ
นี่ครับ
อ๋อ นี่คือต้นกาแฟ อ้าว ไม่เคยเห็นเลย
เนี่ยต้นกาแฟ
อ๋อ นี่ทุกคนดูนะ ต้นกาแฟนะฮะ ลูกกาแฟนะครับ โอ้
แต่ออกดอก
คุณผู้ชมดูตรงนี้นะฮะ ลูกเยอะมากๆเลยนะฮะ โอ้ ลูกใหญ่ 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 โอ้ ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้น
ผมพาพ่อไปดู
งูเขียวนะ เหมือนอยู่อะไรคะ
<laughs> อ้าวนี่ต้นอะไรเนี่ย
กินได้ด้วยเนี่ย
เฮ้ย
โก้
ฮะ
มากอย่างน้อเดี๋ยว
โกโก้
อ้าวเหรอ
ไปกินไป
อ้าว เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลย
ไม่ ข้างใน ลูกเริ่ม
อะไรอ่ะ ข้างในเบอร์เริ่ม
ไปไหมเข้าไปเบิ้งไหม
ดูต้นทุเรียนน่ะต้นทุเรียนโอ
เฝ้าไปท้ายเฝ้าไปท้าย้
ย
โอ้ ต้นทุเรียนด้วย
ทุเรียนน่าจะ
ข้างในอีกพูด
อุ้ยมีข้างในอีก
โอ้ยไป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 
สวน
ไม่ไปกลัวงูเขียว
โอ้โกโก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 ้ โกโก้โก
กลัวงูเขียว
โอ้เสือนี่
โอ้ยใบทำไมมันใหญ่จังอะ
ต้นอะไรอ่ะ
โกโก้ทำไมใบมันใหญ่จังอะ
อ่าไหนไหนโอ้ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้น
ดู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 
โอ้โห
โอ้ย บิ๊กเลยนี่บิ๊กเลยครับ
แล้วเราจะเข้าไปได้ยังไง
โอ้ ลูกก็ใหญ่ใบก็ใหญ่นะทุกคนดู
โก นี่เหรอที่เขาเอาไปทำโกโก้อ่ะ
ใช่เมล็ดข้างในไง อันนี้เปลือกมัน
อ๋อแล้วเอาไปทำโอวัลตินเหรออันเดียวกันบ่
ใช่
ถึงได้เลยต้นนี้
เดินมาตั้งนานยังไม่ถึงห้องน้ำสักทีนะฮะมัวแต่แวะกิน
ต้นใหญ่มาก
อ๋อ นี่ไงทางเข้าเขาอยู่นี่
เข้ามาว่าท่านวิวเมื่อกี้นี่ เข้ามาว่าท่าน
โอ้ทุกคนดูลูกใหญ่มาก รู้แล้วนะฮะ ร้านเขาชื่อร้าน นี่ก๋วยเตี๋ยวถ้วยเอียงคุณผู้ชมนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงชื่อแบบนี้เนาะ ต้องไปถามเขาหน่อยนะฮะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราจะมาดูเมนูที่เราสั่งไว้นะฮะ เส้นหมี่ อันนั้นเส้นอะไรอ่ะ
มาม่า
อ๋อมาม่าของพี่เสือเส้นหมี่นะฮะพิเศษ
อันนี้เส้นใหญ่ อันนั้นหมี่ขาว
เอออันนี้ของพี่เสือเส้นหมี่ขาวพิเศษ
แล้วก็บะหมี่
ทำไมถึงชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวถ้วยเอียงครับผม
อร่อยจนเอียงถ้วย
อ๋อ อร่อยจนเอียงถ้วยซดยก เทกินจนหมดเกลี้ยงนั่นเองนะฮะ ที่มาที่ไปของชื่อร้านนะคุณผู้ชม โอเคนะฮะ ชัดเจนนะฮะ เดี๋ยวพี่เสือจะไปกินแซ่บให้คุณผู้ชมดูนะว่า จะเอียงจริงหรือเปล่านะ มาดามรู้ไหมว่าร้านเขาเปิดมานานหรือยัง โหเสือรู้แล้ว
ว่า
เปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าครับ เปิดมานานแล้วครับ
มานานแล้ว
ตอนนี้สี่โมงครับ เปิดมานานแล้วนะฮะ
เปิดมานานแล้ว
อ่านี่ของพี่เสืออยู่นี่คุณผู้ชมใกล้แล้วใกล้แล้วนะฮะ
ไหนล่ะถาด
นี่ของค่อยนี่ของค่อยหรือเติมน้ำ
ไหนถาด ยัง
หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคุณผู้ชมนี่นะฮะ ตอนนี้คุณลุงกับปู่กำลังกินก๋วยเตี๋ยวอยู่นะคุณผู้ชม คนทางนี้นะฮะเวลาเขากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยฮะนี่นะครับ เขาจะเอาผักนะฮะอย่างนี้ก็คือพริกเผานะฮะไปจิ้มกะปิ อืม โอ้เผ็ด อืม อร่อย อันนี้ก็จิ้มได้ด้วยเหรอ
กินได้
อันนี้ก็จิ้มได้ด้วยนะฮะ
เดี๋ยวไปจำปาดงเดี๋ยวดูผมดูแลเองแม่ไปเที่ยว อร่อยมากแม่ ฮะ ใกล้เคียงกันแม่ใกล้แล้ว
เผ็ด
ถามว่าทำไมถึงร้าน
พริกเขาเผ็ดมาก
ถามว่าก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเอง อร่อยจริงเองด้วย
อืม เหลืองกิน
เสือกินแซ่บอีกแล้วนะฮะ
เสือกินให้โลกจำ
ทั้งเผ็ดทั้งร้อน แต่เนื่องจากว่าตอนนี้มันร้อนมากแล้วก็เผ็ดนะก็เลยไม่ได้ให้คุณผู้ชมได้เห็นตอนถ้วยเอียงนะฮะ จบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อน
ยายนี่กูจะได้กินไหมเนี่ย
เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะฝากดูคลิปอื่นย้อนหลังให้ด้วยนะครับ
พ่อฟื้นยังไม่ได้
สวัสดีครับ